กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมชาดุคุงอีกแล้วนะฮะ ก็มาอยู่ในเกม Heroes of Order and Create นะฮะ ก็ขออภัยนะที่ปิดเสียงเพลงของเกมนี้ไปหน่อยนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ภาพไม่ค่อยชัดก็ขออภัยนะ ไปปรับ frame rate ให้ต่ำนะ ถ้าไม่ปรับนี่ถึงกับ cast ไม่ได้นะฮะ มันกระตุกมากฮะ ก็สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว MOBA อย่างที่เห็นเลยฮะ เกมแนว MOBA นะฮะ ซึ่ง ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ แฮมสแร็กฟิตนะฮะ แฮมสแร็กฟิต ซึ่งฉายาของเขาก็คือ ฉายาของเขาใน skin นี้ก็คือเทพโลหะนะฮะ ใครที่สนใจเกมนี้หาโหลดได้จาก Play Store นะฮะ ส่วนระบบ iOS ก็จะมีโหลดนะฮะ แต่ว่ามันจะ แยกกันนะฮะ กับของ Android นะฮะ จะแยกเซิร์ฟเวอร์กันนะฮะ แถม iOS ยังแตกเป็นอีก2เซิร์ฟเวอร์นะฮะ ซึ่งจะมีเซิร์ฟจีนกับ ทั่วโลกนะฮะ เซิร์ฟโลก กับเซิร์ฟจีนนะฮะ เหนื่อยใจจริง ซึ่งตัวเนี้ย ผมชอบมากเลยครับ หลังจากอัปเดตใหม่มานี่ โคตรโฉดเลย นะฮะ โคตรจะโฉด โคตรโหดนะ ประมาณนั้นนะฮะ ก็คือถ้าเราเกิดเนี่ย ต่อให้ อย่าว่าแต่3ตัวเลยมา 5ตัวก็มาเหอะ ตายหมดเลยฮะ ถึกมากฮะ แล้วการฮิวด้วย skill 2เนี่ยจะดีมากๆเลยฮะ ตัวนี้จะซื้อในราคาประมาณ 8,000 นะฮะ 8,000 ในเกมนะ ไม่ใช่เงินจริงปะโถ คิดได้ไงเงินจริง เอ้ย ขอโทษเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจ เราจะวิ่งมาหาเข้าวันนี้มันปางูมาใส่มันก็เด้งเราขอโทษ ถ้าเราตีมันในนี้มันก็จะตีกับเราแล้วมันจะโดนป้อมยิงตาย มันไม่ตายเว้ย โอ้ โห นี่แกร่งกล้ามาจากไหนกันล่ะพี่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดนะ ปล่อยให้เขาได้ใจไปก่อนนะครับ ซึ่ง เราจะให้เขาได้ใจไปก่อนแล้วค่อย หลบท้ายเกมที่หลังนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนีสิครับจะอยู่ทำไม อยู่เดี๋ยวก็ตายครับ เปราะมากเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเสร็จกูแน่เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกูจะ โอเค โดดเลยโดดเลย ไม่โดดวะไม่โดดอ่ะ มึงโดดตั้งแต่แรกกูก็สบายไปแล้วไอ้ ตืดเอ้ย ไม่อยากจะพูดเลย ความนูบของคุณนี่มีมากเหลือเกิน นูบเบอร์เลยทีเดียวเชียว นะ ตอนแรกกะจะปล่อยให้มันได้ใจ ถ้าเราได้อีกเวลหนึ่ง มึงไม่มีชีวิตอยู่แน่ ทีมมึงอะฮะ บึ้ม เรียบร้อย เอาเลย เอาเลย ยืนทำอะไรกันเราไม่บวกแล้วโท ให้มันได้อย่างนี้สิซาร่า โอ้ย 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 กูจะตาย กูจะตาย เอาไปแดงซะ ตาย มึงตาย เรียบร้อย เรียบร้อย ติดไฟกูตายซะมึง อนาจิตอนาใจแค่ไหนมึงก็ต้องยอมรับ เราปล่อยให้เขาได้ใจมามากพอแล้ว เราได้3 skill มาก็นะ ก็โหดแล้ว 3 skill เนี่ย เฮ้ย เอาเลย stun เรียบร้อย เสร็จกูเสร็จ เสร็จ เสร็จ ฮิวเลือดให้เพื่อนก่อน เฮ้ย โอ้แต่ฮิวกูจะเดี้ยงอยู่แล้ววิ่ง พุ่งหนีออกมาก่อนเดี๋ยวตายครับ ไม่ไหวจริงๆในนั้น อยู่กันไปได้ยังไงนะฮะ อุ้ยไม่ทัน โยนคอไม่ทัน มีคนยอมรับแล้วนะหนึ่งคน ซึ่งเป็นกรณีนี้นะ ถ้าเขาบอกว่าแหลกอย่างเงี้ยศัตรูบอกมาอย่างนี้นะ ให้เล่นมันเลยครับ จะได้รู้ไปนะฮะ การรังแกคนแหลก <laughs> เขาเรียกรังแกผู้ไม่มีทางสู้นะฮะ เนี่ยแหละฮะ ไม่งั้นเราจะไม่เกิดฮะ เราต้อง อะไรเป็นโอกาสก็ รับคว้ามันเอาไว้นะฮะ อย่าให้โอกาสหลุดมือฮะ ไม่งั้น นะ มึง โอ้โห อีวิติก มึงเล่นได้กากมาก มา กูฮิวให้ กูสายฮิวให้ เพื่อนกูมึงอะไรนักนะ เดี๋ยวมึงได้ล่วง เดี๋ยวมึงได้ล่วง เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนเถอะ เอาอะ เอา ลุม ลุม ไม่ลุมวะ แม่งอันติสักกูอีก อุ้ย ชิบหาย อันติเดียดนอ ตัวใครตัวมันละงานนี้มันจะโดดเข้าไปทำไม มึงกดคนอื่นได้ มึงกดกูไม่ได้ เอาดิ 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 มึงกดกูไม่ลงหรอก เฮ้ย มันลุม มันลุม โอ้ย แหลกอีกตั้งหาก สุดยอด สุดยอด เป็นแมตช์ที่สุดยอดมาก ขอยอมรับ ได้อันติมาเมื่อไหร่ มึงเตรียมตัววิ่งหนีกูได้เลย ปล่อยให้มึงทำลายป้อมกูเลยอ่ะ เก่งจริงมึงทำลายไปเลย เออ เสร็จกูเลยมึง ไม่รู้หรอก คนอยู่ในป้อมมีสิทธิ์ชนะเว้ย เราปล่อยมามากพอแล้วต้องรออันติเท่านั้น อันติของตัวเนี้ยนะฮะ จะเกรียนมากๆเลยฮะ ด้วยการที่ผ่านมา skill ของเขาเนี่ยจะใช้เป็น damage มาตลอดนะฮะ แต่ว่า ulti เนี่ย จะเปลี่ยนจาก damage เป็นการสร้างความเสียหาย มึงไม่ช่วยกู เชี่ยเฮ้ย อุ้ย ก็ รอล้านอย่างเดียวเลย ไม่ชมไม่ช่วยอะไรมึงเลย อุ้ย เล่นไปปะมึงเล่นเป็นปะไอ้ฟวยเฮ้ย delete เกมออกไปเลยไป ชิว โลกนี้ไม่ต้องละ ไม่ต้องรับ ไม่ต้องการมึง ในเกมนี้ นะฮะ หัวร้อนแล้วกู ทำกูหัวร้อนพวกมึงทำกูหัวร้อน จำเอาไว้เลยนะ กูหัวร้อนไม่ได้หัวร้อนแล้วกูจะเกิดเข้าใจป่ะ หัวร้อนแล้วกูจะเกิด เกิดอะไร เกิดอากาศวิ อ๋อกูขึ้นเวล6แล้ว จะฟงจะฟวยอะไรก็เข้ามาจะหมัดจะมวยได้หมด จะทรงกง skill อะไรเข้ามาได้หมด เข้ามาได้ กง skill อะไรได้หมด นะฮะ เขาบอกไว้เลยนะว่าถ้า skill หนึ่งของเจ้าเนี่ย มีตั้งถึง3ความสามารถด้วยกันนะฮะ โอ้ยโหมี3ความสามารถด้วยกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะก็คือการที่ ปาค้อนออกไปนะจะสร้างความเสียหาย ให้ผู้ที่โดนด้วยนะฮะเล็กน้อยเท่ากับ damage ที่เรามีนะครับ แล้วก็ จะทำให้ศัตรูที่อยู่ข้างในวงกลมนั่นน่ะที่เป็นแมกมาฮะ จะ slow นะครับแล้วก็ หลังจากที่หมดเวลาของมันแล้วมันก็จะระเบิดนะไม่ระเบิดธรรมดา จะ stun แล้วสร้างความเสียหายอีกต่างหากนะครับ เยี่ยม ก็โหยเล่นกันไม่เป็นเลยด้วยซ้ำเนี่ยพวกมึงเนี่ยโอ้ย เขาเกิดกันไปถึงไหนละ อย่ายอมแพ้นะไอ้ฟุย ยอมแพ้ทำเชี่ยอะไรเนี่ย